สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ที่ดินสวยๆ บ้านมาบคล้า ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สวยจนน่าซื้อนะคะ แปลงนี้มีเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ สองงาน แปดสิบห้า ตารางวา โฉนด ห้า แปลง ติดตั้งระบบน้ำไว้เรียบร้อย มีทั้งระบบไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ บ่อกักเก็บน้ำ สาม บ่อนะคะ ล้อมรั้วด้วยไผ่เลี้ยงหวาน มีลำธารธรรมชาติยาวตลอดแนวที่ดิน อยู่ติดชุมชนหมู่บ้านค่ะ มีคนพักอาศัยในบริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะ ราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท เจ้าของพัฒนาที่ดินบนพื้นที่เป็นสวนผลไม้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วด้วยนะคะ เน้นออกแนวเกษตรอินทรีย์ค่ะ และปลูกไม้เนื้อแข็งนะคะ มีมากกว่า ห้าร้อย ต้น รวมพืชผักสวนครัว สวนผลไม้พืชทานได้นะคะ พร้อมกับการจำหน่ายได้ด้วยนะคะ มีฝรั่งกิมจู ฝรั่งเนื้อชมพูประมาณ ห้าหกร้อย ต้น ต้นกล้วยหลายร้อยต้นเลยนะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าและกล้วยหอม มีต้นน้ำดอกไม้มะม่วงนะคะทุกท่าน มีมะละกอ ต้นลิ้นฟ้า ไผ่เลี้ยงหวาน ไม้เนื้อแข็งเป็นพืชเศรษฐกิจก็มีนะคะ หลายร้อยต้นเลยทีเดียวค่ะ อยู่ใกล้วัดมาบคล้า หนึ่ง กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงเรียน สิบเอ็ด กิโลเมตร อยู่ใกล้อำเภอบ้านบึง สิบสาม กิโลเมตร ห่างจากโรบินสัน สี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากเซ็นทรัลชลบุรี สามสิบแปด กิโลเมตรนะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ JK โนได้ใส่รายละเอียดเบอร์ติดต่อผู้ขายและพิกัดของที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยค่ะ ท่านใดสนใจยังไงสามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงและนัดชมพื้นที่จริงได้เลยนะคะ ราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท แปลงนี้มี ยี่สิบสี่ ไร่ สองงาน แปดสิบห้า ตารางวา มีโฉนด ห้า แปลงค่ะ